สียให้เขาหรือเปล่าหรือเขาทำคดีให้ฟรี ตอบได้ไหมคะ อันนี้แค่อยากรู้ส่วนตัวนะว่า เอ๊ที่ไล่ฟ้องคนเนี่ย ได้ค่าจ้างด้วยหรือเปล่าหรือว่าทำให้ฟรีเพราะว่านับถือและศรัทธา ทำให้ฟรีไหม ถ้าทำให้ฟรีก็ถือว่าดีอะค่ะ เนาะ หรือว่าคิดตังค์เป็นคดีไหมคดีละเท่าไหร่ แล้วกี่คดีล่ะเขายุให้คุณฟ้องให้ยุให้คุณฟ้องเนี่ย คุณจ่ายตังค์ เขาได้ตังค์อะ ฟ้องชนะไม่ชนะไม่รู้อะกูทำเรื่องฟ้องเนี่ย กูได้ตังค์คดีละ 3-4 หมื่นกูก็เอา อันนี้เอาสมมุตินะ แต่ถ้าไม่เอาก็ดีอะค่ะแปลว่าทนายคนนี้จงรักภักดีต่อลูกคุณและต่อคุณและครอบครัว ถูกไหมคะ ใครไล่แซะไม่แซะค่ะอันนี้พูดตรงๆค่ะเนี่ยก่อนจะเข้ามาเนี่ยไปเอาช่องจริงๆเข้ามาก่อน ไม่ต้องเอาไอ้ช่องใหม่เข้ามาหรอกแซะทำไมอันนี้ไม่ได้เคยแซะเลยเนี่ยพูดตรงๆนะเนี่ยแซะอะไรมีอะไรแซะ ฮะมีอะไรแซะเหรอ เก็บอาการไม่อยู่อีกแล้วเก็บอาการไม่อยู่อีกแล้วมาทุกวัน มาทุกวันจริงๆนะคะ เฮ้ยพวกนี้นี่เนาะ
안녕하세요
พูดเรื่องอื่นไม่เป็นละอยู่เรื่องนี้แหละ
ครับ
เก็บอาการไม่อยู่จริงๆนะคะ อันนี้กูไม่ได้แซะค่ะกูด่า แอดมินเหลือกี่คนไม่ทราบเลยค่ะ น่าจะแตกไปแล้วเยอะอยู่พอสมควรแอดมินนี้ก็เล่นด้วยนะคะอ้อบอกแล้วอ้อบอกทนายแล้ว ใครมีข้อมูลนะอีป้าที่อยู่ล่างจอคุณแม่เนี่ยส่งมาให้อ้อหน่อย ด่ากูดีนักเนี่ย หัวคิ้วกำลังลอก
เขาอะอาบน้ำแล้วเขาไปสระผม
ใครมีข้อมูลหรือช่องหรือชื่อช่องเขาหรือทราบชื่อนามสกุล เวลาที่เขาไลฟ์สดมันจะมีอีป้าคนหนึ่งใช่ป่ะอยู่ข้างล่างเนี่ย อีคนนี้ก็มาด่าอ้อประจำแคปมาให้อ้อหน่อย แคปมาให้หน่อย นะคะ ก็ด่ามาด่ากลับไง
ทำไมเธอไม่
ที่ว่าองครักษ์อะไรองครักษ์พิทักษ์ธรรมอะไรนั่นน่ะชื่อช่องเขาน่ะ แคปมาให้อ้อหน่อย
ปล่อยผมก่อน
นั่นแหละเห็นว่านางมีแอปฟ้าด้วยนะไม่รู้มีชื่อจริงนามสกุลหรือเปล่าแต่ขอหน่อย
ก็มันจะได้ไม่ต้องเยอะไง
ด่ากูดีนักเวลาโดนฟ้องมึงอย่าร้องเป็นหมานะคะบอกก่อน
เออ หวีหวีหวี
วันนี้เขาตัดต่อรูปอ้ออีกแล้วนะ ตัดต่อรูปดิฉันอีกแล้ว
หวี
ขยันจริงๆเลย มึงหลอนเนาะ หน้าอ้อนี่คงไปหลอนในจิตใจของคุณแม่แล้วล่ะค่ะขยันจังเลย
เขามี
ดูดิ เขาทำลงในกลุ่มเขาดูกราฟิกดิแม่งโคตรกากเลย <laughs> สู ดูกราฟิกดิใครทำวะ กราฟิกมือถือเหรอ ดูดิ เอาให้ดูแค่ครึ่งหนึ่งอะเอาปรับแสงให้ดูอะ นี่เหรอ กราฟิกได้แค่นี้เหรอ ฮะทำได้แค่นี้จริงนะ อีหลีฮะ
เธออยู่ตรงนี้ด้วยดิ
แอดมินนิรมิตเทวาจุติทำได้แค่นี้เหรอคะทำไมกากจังเลยอะ ฮะ งานหยาบมาก <laughs> ก็แค้นนะคะแค้นนะคะ
โอ้ย
ก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องที่ดินแล้วทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อุ้ย
คุณไปแก้ไขโพสต์มาอีกแล้วเนี่ย
อีเป็น
ก็ถึงบอกแล้วว่า จะขายได้กี่ล้าน
ไม่ตัดแล้วก็
500,000 655,000คุณก็เอาลูกคุณมาโปรโมทโฆษณาเพื่อให้คนมาสนับสนุนโอนเงินบริจาคช่วยในการซื้อที่ดินของแม่
ไม่ทัน
เอาเด็กมาโฆษณานี่ก็ผิดแล้วนะ พอมาเป็นที่ดินแม่อีกยิ่งหนักเลยคราวนี้
แม่คะ อย่าเพิ่งอ่านออกเสียงนะ
สวยเกินอ่ะ
อ๋อเห็นละ
สวยเกินอ่ะสวยอ่ะสวยอ่ะ
ขอชื่อนามสกุลด้วยขอชื่อนามสกุลหน่อย
โอ้ย เธอคุยก่อนมัน
นาตาชากูเยอะ สายสืบหลาย นักข่าวถามเขาอาจยายซื้อขนมยายไหมครับก็ไปดูเอาสิว่ามันแปลว่าอะไรมันว่าได้
เออเดี๋ยวตัด
<laughs> ไม่ได้หนีค่ะอันนั้น fake news อันนั้น fake news ไม่ได้หนีแต่ไม่กล้าเข้าบ้านยังไม่เข้าบ้านกลัวสำนักพุทธลง
เออก็เดี๋ยวตัดอะใส่เออ เป็นอะไร
เอานาเดี๋ยววันที่13ตอนแรกจะไปวันที่10พฤษภาค่ะแต่ว่า10พฤษภามันตรงกับวันอะไรนะพืชมงคลวันอะไรสักอย่างหนึ่งอะ จักรีหรือเปล่าวะหรือวันอะไรวะวันที่10มันเป็นวันหยุดอะ ก็เลยไปวันจันทร์วันที่13พฤษภาคมรอค่ะ วันนั้นอาจมีเซอร์ไพรส์นะวันนั้นอาจมีเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้และวันนั้นทนายอนันต์ชัยจะจัดหนักทุกองค์กรทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้แล้วละเลยไม่ทำอะไร ฉัตรมงคลแอดมินจะโดนฟ้องทั้งหมดอะค่ะ หนีให้ทัน ใครออกแล้วมาแจ้งได้ นะ แต่ถ้าใครยังสำนึกไม่ได้ก็อยู่ต่อไปค่ะอยู่เป็นขี้ข้าเขาต่อไปค่ะและอยากรู้ว่าถูกฟ้องมาเขาจะช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้าง อย่านะมันไม่ได้มีแค่พรบคุ้มครองเด็กนะคะที่เราจะจัดการคุณ
เขาจะไปเปลี่ยน เออ
เขาไม่กล้ามาเจอหรอกเขาไม่ได้หนีไปไหนหรอกค่ะ ยังไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
จีน
แอดมินก็เข้ามาโผล่ในไลฟ์สดอ้อบ่อยนะเก็บอาการไม่ได้ไง
อ้วน เนี่ย
โผล่เหมือนงูเขียวตอดเนี่ยแล้วก็ตีหัวปั๊บโลด
จาดมึงถูก
ใครที่ไม่ชอบไม่อยากดูเบื่อเรื่องนี้ก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะคะแต่จะบอกให้อ้อหยุดพูดไม่ต้องค่ะเพราะมีคนฟังอีกเยอะแยะ
ยัง
อีซอคือใครไปถามลูกเขาดูค่ะเขาบอกว่าลูกเขารู้
ขนมอ่ะ ขอร้องมึงจะปล่อยลงมาขอร้องมันคืน
ก็อย่างนี้ไงเพราะเรามองว่ามันน่าเบื่อมันเป็นเรื่องคือแบบ มองผ่านคุณคิดดูว่าถ้าครั้งนี้เราปล่อยให้คนกลุ่มนี้รอดพ้นไปได้มันก็จะมีคนเอาศาสนามาแอบอ้างและอ้างตัวเองแล้วก็เอามาทำเป็นลัทธิอย่างนี้อีกแล้วหรอ ก็กลืนกินศาสนาพุทธไปอย่างนี้อีกแล้วหรอ เอาจริงอ้อก็เป็นคนไม่ได้อินเรื่องศาสนามากแต่ก็ไม่ได้ถูกปลูกฝังให้ใครมาทำลายแบบอย่างนี้ไง ถูกไหม อ้อเองไม่ได้เป็นคนที่รู้เรื่องพระพุทธศาสนามากตอนเรียนอ้อก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายแต่พอรู้แบบงูปลาปลา ถูกไหมคะแต่พอเราเนี่ยเข้ามาทำงานด้านนี้เนี่ยแล้วเข้ามาทำเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับโอ้โหอะไรเนี่ยเยอะแยะ หนึ่งได้ความรู้มากๆสองแม่งรู้สึกอยากปกป้องศาสนาตัวเอง มันถูกกลืนกินจากคนพวกนี้นะคะมันถูกกลืนกินจากคนพวกนี้ที่แอบอ้างไปหาผลประโยชน์ เสียหายค่ะ เสียหายมาก
อ๋อพี่อาร์ร้องเพลงดี พี่อาร์ร้องเพลงดี ตัวไง
ถูกไหม ที่จริงอ้อว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สังคมถกเถียงกันนะคะแต่มันดีตรงที่ทำให้คนไทยเนี่ยกลับมาปกป้องศาสนามากขึ้นกลับมาสนใจพรบคุ้มครองเด็กมากขึ้นคุณรู้ไหมว่า เดี๋ยวอ้อจะเอาอะไรให้ดูนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง บ่มีอย่าง มีอย่าว่านะดิฉันศึกษามา คุณรู้ไหมว่า เด็กเขามีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กไม่ใช่ของพ่อแม่นะคะแต่เป็นของโลกซึ่งกฎหมายทั่วโลก คุณมีหอหนังสือ เนี่ย เขามีนะ เนี่ยเขามีงานตรวจการเพื่อสิทธิเด็ก คือเยอะดิฉันมาทำตรงนี้ฉันต้องอ่าน เนี่ย มีหมด อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กค่ะทนายเขารู้ไหมว่ามันมีกฎหมายฉบับนี้ทั่วโลกเขารู้ไหม ฉันจะเอาไป ทำไงฉันจะซีหลอกส่งไปให้แม่เขาได้ไหม <laughs> รู้ไหม ฮะ
โอ้ย
ให้อธิบายเท่าใดนี่มันมีโอ้โหเยอะมากอ่ะดูคุณดูเยอะมากบอกเลยว่ามันเยอะมาก
แค่นี้เขายังกลัวเธอไม่เป็นใช่ไหม ใครอ่ะ
นี่แม่เคยรู้ไหมว่ามันมีกฎหมายฉบับนี้ไม่รู้ก็รู้ไว้ซะ
เธอดูแต่ละครั้งที่เขาหวด
คิดดีๆอ้อไม่ได้
ร้องไห้แทบ
จะจองล้างจองผลาญอะไรคุณนะถ้าคุณหยุดพฤติกรรมเหล่านี้
เอาอะไรมา หวดคะ
ฉันก็จะไม่แฉต่อ เลิก หยุดเอาลูกมาทำแบบนี้ ให้เขากลับไปใช้ชีวิตเป็นเด็กปกติที่ไม่ใช่เด็กพิเศษวิเศษอะไรทั้งนั้นเป็นเด็กธรรมดาที่เกิดมาจากแม่คนหนึ่งพ่อคนหนึ่งไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าสั่งลงมาไม่ได้เป็นลูกบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิมไม่ได้เป็นนาคราชมาเกิด
เขาบอกเธอ
พอเถอะค่ะ มันควรจบได้แล้ว
นั่นแหละ
ถ้ารู้สึกสำนึกผิดหรือหยุดการกระทำตัวเองได้สังคมไทยไม่ใช่ว่าจะใจร้ายจะไม่ให้อภัยนะคะ ถ้าคุณยังดันทุลังยังฝืนต่อไปคุณรู้ไหมถ้าเรื่องนี้ถึงศาล
หึงโหด
มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง คุณไม่ต้องกลัวอ้อหรอกค่ะ
โถ
คุณกลัวทนายอนันตชัยดีกว่า คุณกลัวมูลนิธิกองทัพธรรมดีกว่า ไอ้สิ่งที่คุณรู้น่ะมันงูงูปลาปลา คุณเอามาจาก Google คุณมาประยุกต์คิดเอาเป็นตุเป็นตะแล้วก็บอกว่าลูกตัวเอง
เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก
เป็นคนพูดเป็นคนนั่นนี่คุณรู้ดีค่ะว่าสิ่งที่ต่างๆที่ออกมามันไม่ใช่มาจากเด็กค่ะ
ชนะใจเขาหรือเปล่า มันจะ
45 ข้อใช่ค่ะ
อ่า
มันเยอะมากค่ะพี่ ดิฉันนั่งอ่านตอนนั้นอ้อทำเรื่องนี้อยู่แบบ
เขาขนาด
หัวสิปวด เยอะมาก เอาอะไรมาจากไหนคะ
เขาไม่อยากดูเฉยอะ
มันจะมีตัวไหนวะอีกอันนึงอ่ะ อันเนี้ย เนี่ยเขาส่งมาให้อ้อแล้วอ้อก็ไม่ได้คืนเขาเลยจิกมาเลย <laughs> จิกมาเลยบอกส่งคืนนะบอกเลยสำคัญต่อการทำงาน
ระวังนะของมันหึงโหดนะเว้ย
คือ ก็โดนหมดแหละดาราคนไหนเหรอส่งมาให้ได้ไหม
ได้ไม่ได้
อ้อบอกแล้วว่าอ้อไม่ได้จะมาอาฆาตแค้นหรืออะไรนะคะทำเคสจบแล้วก็จบ ถ้าคุณหยุดพฤติกรรมของคุณก็คือหยุด
ไม่มีแล้วนะ
แต่ถ้าคุณยังไม่หยุดก็เจอกันวันที่13เพราะทนายอนันต์ชัยประกาศชัดเจนไปแล้ว นะคะ เพราะว่าทนายให้เวลาพม.แล้วก็สำนักพุทธในเมื่อคุณไม่ทำอะไรพม.กับสำนักพุทธจะโดนด่าด้วยอะค่ะ
มาเล่น ใช่ปะมีปะ
ก็มีคนบอกว่าน่าจะไม่หยุดเพราะเขาเป็นคนที่ อยากเอาชนะ
ร้องไห้
บอกเลยว่าชนะยากค่ะคุณแม่ ยากค่ะ คุณจะเอากฎหมายมาเล่นงานเราแต่คุณลืมไปไหมว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดกฎหมาย แล้วคุณกำลังเล่นกับใคร คนของคุณที่ออกมาปกป้องคุณน่ะจะออกมาปกป้องได้สุดทางหรือเปล่า
อา บจะไม่อาบ ไม่ได้
เขาจะออกมาปกป้องคุณได้ขนาดไหนเหลือกี่คนแล้วล่ะ เหลือกี่คนแล้ว ก็จะฝากบอกพวกแอดมินด้วยนะคะรักตัวเองรักครอบครัวค่ะ
รู้ดี
อย่ารักลูกคนอื่นแล้วก็รักแม่พ่อแม่คนอื่นมากจนลืมว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดคดีความขึ้นมาเนี่ยพวกคุณจะเดือดร้อน
เขา
เขาก็ช่วยคุณไม่ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็น
แล้วก็อะไรนะ
คนในครอบครัวคุณที่ถือข้าวโอเลี้ยงมาฝากคุณ
ของ ไม่รู้
ใช่ค่ะเขาใช้กฎหมายมาข่มขู่คนอื่นแต่เขาไม่เข้าใจกฎหมายเลย สามารถไปถึงค่ะถึงค่ะถึง แม่อย่าเที่ยวบอกว่าคนนั้นเป็นพยานเท็จคนนี้เป็นพยานเท็จอย่านะคะ ใจเย็นๆค่ะแม่ นะ
เขาแบบ
พยานเท็จเขาไม่มีหลักฐานแล้วค่ะเขาคงไม่มีสลิปโอนเงินมาให้ดิฉันดูหรอกค่ะ
ว่าเพลง แล้วก็ใช้กับพวก
กลับไปนอนคิดซะ
ที่แบบ
ตั้งสติซะ
เขาจะแบบ
ถ้ารักลูกจริงๆ
พิวอะไรนะที่มันเกี่ยวกับ
ทำเพื่อลูกค่ะหยุดทุกอย่าง กลับไปใช้ชีวิตเป็นคนปกติคุณกลับไปทำมาหากินของคุณปกติ
ความสัมพันธ์ที่เราแบบ
เนาะ
ต้องเจอกันทุกวัน
หยุดทำเรื่องแบบนี้สักที
ไกลกันอะ เออนั่นแหละไม่ใช้กับเพลงนี้เขาก็เลยติดเลย เพลงอะไร
กลับตัวตอนนี้ยังทันค่ะ สำนึกผิดตอนนี้ยังทันนะคะแต่ดูแล้วว่าไม่อ่ะไม่ร้อยเอาบาทไม่ ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้ไง เดี๋ยวทนายอนันต์ชัยจะฟาดให้ลงเองค่ะ
อืม
เสือกำลังวิ่งวิ่งมาอยู่ใช่ไหม
เขาทำเพลงเมื่อกี้ไงเขาไม่ร้องไงอะ
ขึ้นหลังเสือเสือกำลังวิ่งอยู่ไม้หน้าสามฟาดปั๊บ ทั้งแผงเลยคนนี้
มันดังๆอะของทไวไลท์อะ เขาจำชื่อเพลงไม่ได้อะ
เขาก็ตามที่คิดกันนะคะว่าเขาไม่น่า จะหยุดหรอก ก็ให้เขาทำไปเดี๋ยวก็ เราก็จะทำในส่วนของเรา ตอนนี้น่าจะมีตอนนี้คนนี้น่าจะมาแทนพี่ศรีสุวรรณแล้วแหละ
ฮะ
ทนวย ทวยเทพ
ไม่ใช่
คนเกลียดอันดับหนึ่งแล้วของประเทศแล้วตอนนี้ จะใช้กฎหมายขู่เขาแต่ก็ไม่รู้ ทำไมเขาไม่ไปร้องศาลเลย เขาไปร้องนายกทำไม
ใช่ใช่
เพราะไปร้องศาลก็ต้องเบิกตัวลูกเขาพอเบิกตัวลูกเขาพิสูจน์ไม่ได้ ยกฟ้องเราฟ้องกลับ ไปร้องนายกก็ไม่ได้อะไรไงได้หน้าสื่อไง
เรียน
ประโคมข่าวเฉยๆ
อยู่นะแต่งงานเขา
แก้เก้อ
ไม่เขาอยู่นะแต่งงานเขา
หมอเนี่ยจะโดนหนัก เชื่อไหมที่ผ่านมาไม่มีใครพูดถึงหมอมากเลยนะคะ
ฮะ
นี่เป็นหมอถึงหมอที่ดูแลเด็ก ด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะเด็กพิเศษเนี่ย มาอีกแล้ว
เราน่ารักจังนะคะ ลองผีหลอกนะถ้าไม่เอาเขาด้วย
มาอีกแล้ว ข้างหลัง ไม่ต้องมายืนคุม
แต่ก็ผีหลอกได้นะ
ดูแลอย่างใกล้ชิด
หมด
ร้องนายกทำอะไรได้อ่ะ
น่า
นายกเขาไม่มาไร้สาระกับเรื่องแบบนี้หรอกให้ปฏิรูปสื่อ นี่จะเป็นการสั่นสะเทือนของวงการสื่อที่เราจะช่วยกันปฏิรูปสื่อท่านว่าไปคุยกันสนั่นหวั่นไหวโม้กันอยู่ 4-5 คนนั่นแหละผู้ใดเสื้อมึงก็ออกลูกเป็นควายละสู ไปโม้กันแหละบัดนี้ เราจะปฏิวัติวงการสื่อเราจะเป็น เมื่อยนำความคิดจนซุ่มนี่อันผู้เสื้อกา สั่นสะเทือนเนี่ยพวกกูนี่หัวเราะสั่นสะเทือนนี่ อะไรอ่ะ ตลก ก็อยากให้ไปฟ้องศาลนี่ไงไปฟ้องเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดินเรื่องอ้อก็ได้เอาไปฟ้องเลยค่ะ นะ เพราะทนายพระนันชัยบอกแล้วว่าจะเป็นทนายให้อ้อเอง ปล่อยเขาเถอะหนูให้เขาโพสต์แขวะเขาไปเถอะ ไม่มีใครสนใจเขาหรอก
นะ ฉันไม่เคยล้างได้อย่างนั้นอะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์น่ะสิมาหลอกซุ่มอันนี้เนาะซุ่มเชื่อมจิตนี่เนาะคือสิได้หลาย อีหลี
เพื่อนใหญ่
ไม่มีใครอยากมีปัญหากับสื่อมวลชนหรอกค่ะ เพิ่นปัดว่าสิออกมาปฏิวัติวงการสื่อค่ะวะ คิดได้ยังไง
ว่า
คิดเอาขำหรือว่าพูดเพื่อให้กำลังใจคนในกลุ่ม ให้กำลังใจคนในกลุ่มใช่ไหม เดี๋ยวจะเบะปากเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยนะ
เขาเคยมีคริสต์มาสนี่
คุณต้นอ้อ <laughs> ชอบอาจารย์ปากอาจารย์น่ะเลิศมาก
คือ สีเนี่ยของอะตอมอะ
เอ้า
เขาชอบอะตอมนะ
ฝั่งเราดีแต่ใช้สื่อเปล่านะอ้อก็ใช้โซเชียลของอ้อนะเดี๋ยวนะทุกรายการนั่นแหละเชิญคุณแต่คุณไม่กล้าออกไงคุณขี้ขลาดไงคะ
เฮ้ยเขาชอบอะตอมอะตอมมาก
รายการเขาเชิญคุณทุกรายการนะ โหนกระแสเขาก็ยังเชิญแต่คุณไม่กล้าไง เก่งแต่ในบ้าน เก่งแต่ในจอโทรศัพท์ กลัวไงกลัวโป๊ะไงคะกลัวโป๊ะไง
ฉันไม่ได้ร้องไห้
เออ ใช่ค่ะมันไม่ใช่ safe zone ของเขาไง คุณเองก็อยากให้ลูกคุณดังตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอคะ ใครจะมีปัญหากับสื่อ
ใช่ปะ
ของอ้อเป็นมิตรกับสื่อนะคะไม่ได้มีปัญหากับสื่อ และสิ่งที่อ้อพูดเนี่ยเขาก็เอาไปลงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ก็คุณไปเล่นกับสื่อก่อนทำไม คุณไปเล่นกับตัวพ่อของวงการทำไม
เจอปฏิบัติธรรมอย่างใจจิต
คนออกมาปกป้องพี่หนุ่มเพราะอะไรอ้อพูดหลายรอบแล้ว
คุยกัน
คุณไม่เคยมีใช่ไหมกัลยาณมิตรที่ดีอ่ะซึ่งเขามีไง
อะไรเขาไม่ได้บอกว่าเธอจะเขาไม่ได้บอกว่าเธอไปปฏิ
ก็ใช่อาจารย์จตุรงค์บอกให้ทดสอบทำไม่กล้าไง
จะไป
ไม่กล้าออกรายการเพราะกลัวไง อย่ามาแถว่าเนี่ยไม่อยากไปออกอย่าไปออกนะ ไม่ต้องไปออกหรอกเราไม่อยากให้เขามาหาผลประโยชน์กับเรา นี่คือคำตอบ พอรายการไปออก เขาให้คุณมาแย้งคุณก็ใหม่มา พอเขาออกรายการไปคุณก็โทรมาโวยวายใส่เขาให้เอาคลิปลงให้เอาลบนั่นลบนี่ ต้องให้ออกถูกใจคุณฝ่ายเดียวเหรอคะ นักข่าวเขาก็ออกไปหลายมุมค่ะมุมของคนเสียหายมุมของคนที่เคยอยู่มุมของคนที่อยู่คุณจะให้เขาออกอวยแต่คุณเหรอคะคุณแม่ อ๋อถ้าออกอวยคุณคุณจะได้ชื่นชมเขา ว่าสื่อเนี่ยเป็นสื่อน้ำดีนะแต่ถ้าออกตรงข้ามคุณหลายๆมุมอ๋อสื่อนี้เป็นสื่อไม่ดีนะ เอาน้องไปโฆษณาตัวคุณนะคะเอารูปไปโฆษณา
รู้ได้ไงอ่ะ
ตัวคุณต่างหากเอารูปไปโฆษณาหาผลประโยชน์
คุยกับพี่เขา
คนจังหวัดเขาแถวนั้นเขารู้ค่ะเขาไม่ชอบค่ะ
เขินแล้ว เขินสิ
ฟ้องทั่วสารทิศใช่เดี๋ยวก็หนีไปจีนไปฟ้องเจ้าแม่กวนอิมซะล่ะ
เนาะเขาก็
ไปศาลไคฟงมาให้เราตัดสินกู บอกว่าเราทำเป็นขบวนการขอโทษนะคะ
อะไรนะ
ไม่จำเป็นค่ะอย่าคิดว่าตัวเองจะอย่าคิดว่าคนอื่นจะเหมือนตัวเองที่ทำงานเป็นขบวนการนะ คุณต่างหากที่ทำงานเป็นขบวนการแอดมินตั้ง50-60ชีวิต ดิฉันทำงานกันอยู่ 4-5 คนเองเนี่ยจะเป็นขบวนการอะไร ฮะ เป็นขบวนการอะไรก่อน
คุยกับแม่เขาดิ
ตลก
เสือเสือใส่หัวเลยไหม ฉันสายฉันสายเมื่อกี้เขา ยิง
ฟ้อง1สื่อมี5สื่อเขาบอกว่าเขาจะฟ้องเคลียร์ชัดๆด้วย เพราะเคลียร์ชัดๆออกไม่ได้เข้าข้างเขาไงเขาก็พูดตามความจริงอ่ะเขาพูดตามคำที่คนมาบอกกล่าวในรายการเขาก็ให้คุณชี้แจงในมุมของคุณคุณก็ไม่รับสาย
ทุกคนรู้หมดแล้วยกเว้นป้ามันก็
หาทางลงไม่ได้ก็ถูกด่าไปค่ะแล้วก็รอถูกคดีไป คุณเล่นกับคนอื่นอ้อว่าคุณเล่นไปเหอะแต่คุณไม่น่าเล่นกับทนายอนันต์ชัยเลยค่ะอ้อเตือนไว้เลย คุณไม่ต้องกลัวอ้อหรอกอ้อไม่มีอะไร
ป้า
แต่คนที่คุณควรจะกลัวก็คือทนายอนันต์ชัยค่ะมูลนิธิกองทัพธรรม คุณควรจะกลัวคนนี้
ป้าเก้าโมง
ไม่ต้องกลัวดิฉัน
ป้าก็
ดิฉันไม่ได้มีอะไรเลย
เข้ามาเขาก็
ดิฉันแค่มีข้อเท็จจริงเป็นหลักฐานส่งให้ทนายแค่นั้นค่ะ
แล้วป้าเขาก็
ที่เหลือก็ไม่มีอะไร
เอาโทรศัพท์เขาไปชาร์จให้ แล้วป้าก็มองป้ามองเนี่ย คือป้าเขามองใช่ปะ ป้าก็มองเนี่ยสมมตินี่คือหน้าจอ คือจะบ้า สมมตินี่คือหน้าจอใช่ปะ แล้วเขาก็จะเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ พี่เปียกเตือนด้วยความหวังดีแล้วนะคะเขาจะคิดได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ป้าห่วงเขามาก
ไม่รู้ว่าทนายอนันต์ชัยจะแจ้งกี่ข้อหานะคะที่จะยื่นเดี๋ยวรอดูดีกว่า ซึ่งเรื่องกฎหมายอ้อโยนไปให้พี่เปียกเลยค่ะ อ้อเอาแต่ข้อมูลที่พี่เปียกต้องการให้เท่านั้น
ป้าพูดว่า แล้วเขาพูดว่าอะไรรู้ปะ
เจอของจริงคือพิสูจน์ต่อหน้าศาลนะ
พูดว่า
คิดดีๆนะคะคุณแม่
แบบ เออมีแฟนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแบบมันผิด
เงียบตั้งแต่นั้นก็จบแล้ว
เขาก็เลย
4 เดือนที่แล้วมันจบไปแล้วอ่ะ
เขาเลยพูดว่าคิดได้แล้วไง
ยังเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมา
ว่าเราอะยังไม่ได้
คุณจะบอกว่าดิฉันปั่นให้เรื่องนี้มันจุดติดไม่ใช่ค่ะ
เขาบอกว่า
พวกคุณเป็นคนปั่นก่อน
ไปแล้วคนนี้เนาะ
มั่นสิเพราะมีนักกฎหมายบางคนไปให้ข้อมูลผิดๆไงก็เลยมั่นไงคะ
แล้วสุดท้ายเขาก็พูด ว่าแบบเป็นความแบบว่า
ถึงบอกว่าให้คนกลุ่มนี้เปิดกระโหลกออกมาเปิดกะลาออกมาเอาขี้เลื่อยออกมาก่อนค่ะเอาขี้เลื่อยออกมาก่อนแล้วไปดูไม่ต้องมาฟังดิฉันหรอก
แล้วเขาก็เอา
ไปดูใน Google ไปดูหน่อยแล้วกันเนาะเรื่องกฎหมายมันเป็นยังไงจะได้เลิกมั่นใจทนายของคุณสักที เขาไม่ได้เก่งที่สุดในโลกคนเดียวเขานะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวกูตบ สเต็ปอะเดินไปบอก ตบแม่เขาก็เอาดิแม่เขาก็มา ก็แบบคือเขาเหมือนว่าเขากำลังกล่าวหาเราอยู่อะเก็ตป่ะว่าแบบเออเดี๋ยวก็เอาเงินไปเดี๋ยวไม่โดนหลอกเอาแบบเขาไม่รักจริงหรอกเขาแค่หลอกเรา
ก็ถึงถามไงว่า
เห็นว่าเรายังเด็ก
คุณทนายเนี่ยเขา ว่าความหรือว่าเขาทำคดีให้คุณแม่เนี่ยเขาได้ค่าจ้างไหมหรือว่าทำฟรี
เธอจะทิ้งเราไปใช่ปะ ก็แล้วแต่นะถ้าเราจะทิ้งอะก็แล้วแต่
เขาได้ค่าจ้างหรือทำฟรีคะ
ก็แล้วแต่นะ
ถึงยุให้แม่ฟ้องคนไปเรื่อยเลย ถามหน่อย
ไม่รักไหมเราว่าไม่รัก
ทำฟรีก็ถือว่าอ๋อโอเคค่ะคุณเป็นคนที่มีเมตตาเป็นลูกศิษย์ที่น่าสรรเสริญ
เราว่าไม่รัก
แต่ถ้าคิดเงินกับคุณแม่ก็ลองไปคิดดีๆแล้วกัน เนาะ ไม่งั้นเขาทำไมยุให้คุณแม่ไล่ฟ้องไปหมดเลยอ่ะ
แล้วเหรอ
เขาได้ค่าคดีไหมอ่ะเขาได้ค่าว่าความปะ
ไม่ว่ารักเขาไง
ฟรีไหมอ้ออยากรู้นะ
งงอะ
ที่จริงอ้อจะถามเรื่องนี้นานแหละ ว่าที่ทนายให้แม่เนี่ยแนะนำให้แม่ฟ้องเนี่ย
ไม่
ทนายได้ค่าจ้างไหมคะหรือว่าทำให้ฟรีโดยจิตที่เป็นกุศล
หลอก ไม่รักหรอ ถ้าหลอกว่าหลอกว่ารักแปลว่าเธอไม่รักถ้าหลอกว่าไม่รักแปลว่าเธอรัก
ที่ทำให้อาจารย์น้อง
เธอไม่รักเขาหรอ
ชอบทำสวนทางคนอื่นตลอด
เรื่อง เมื่อไหร่จะจบกับเรื่องนี้สักที
ใช่ไงเลยอยากรู้ว่า นะคะคุณทนายนะคะ ที่ยุให้แม่ฟ้องไปหมดเลยเนี่ยอ้ออยากรู้ว่าทนายได้ค่าจ้างไหมหรือว่าทำให้ฟรีนะคะถ้าเห็นคลิปนี้ก็ตอบหน่อยเนาะอยากรู้เฉยๆทำฟรีหรือว่า ได้ค่าจ้าง ถ้าทำฟรีก็ชื่นชมอะค่ะ
ไม่มันมีผัวใน
เป็นทนายที่เป็นทนายน้ำดีอะค่ะ
อนุญาตให้มีผัวอีกคนไง
ช่วยเหลือ
งงวะ โคตรเชี่ย
ช่วยเหลือคนเนาะ
งงอ่ะมันก็เลยบอกไงว่าผัวเราไม่ว่า
ช่วยเหลือเทพเนาะ